และการจับสลากครั้งที่สองออกมาสำหรับชิมโอนสำหรับเผ่าของลูกหลานชิมโอนตามครอบครัวของพวกเขาและมรดกของพวกเขาอยู่ภายในมรดกของลูกหลานยาฮูดา และพวกเขามีในมรดกของพวกเขาเบอชเบาหรือเชบาและโมลดา และฮัสซาชูอันและบาลาและเอเซม และเอลโทลาดและเบทูลและฮอมา และซิกลากและเบตมันคาโบดและฮัสซาซูซา และเบตเลบาโอดและชารูเฮน13 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา อายิน ริมโมนและเอเธอร์และอาชาน4 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา และหมู่บ้านทั้งหมดที่อยู่รอบเมืองเหล่านี้ไปจนถึงบาอาลาทเบเออร์ และรามัตเนเกบอนี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานของชิมออนสำหรับตระกูลของพวกเขา มรดกของลูกหลานชิมโอนมาจากส่วนของลูกหลานยาฮูดาเพราะส่วนของลูกหลานยาฮูดาใหญ่เกินไปสำหรับพวกเขา ดังนั้นลูกหลานชิมโอนจึงได้มรดกของพวกเขาภายในมรดกของพวกเขา และการจับสลากครั้งที่3ออกมาสำหรับลูกหลานเซบูลุนตามครอบครัวของพวกเขาและเขตแดนของมรดกของพวกเขาไปจนถึงซาริด และเขตแดนของพวกเขาไปทางทะเลและมาราลาและไปถึงดับเบเชต และไปถึงลำธารที่อยู่ตรงข้ามโยกเนียม และหันกลับจากซาริดไปทางตะวันออกไปทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไปยังเขตแดนของคิสโลทาโบและออกไปทางดาเบรัตและขึ้นไปยังยาฟิยา และจากที่นั่นผ่านไปทางตะวันออกไปทางตะวันออกของกัดเฮเฟอร์ไปทางเอสคัสสินและออกไปยังริมโมนซึ่งติดกับเนอา และเขตแดนโค้งไปรอบด้านเหนือของฮานาโทนและสิ้นสุดในหุบเขายิบทาเอล รวมทั้งคัตทัตและนาฮาลันและชิมรอนและยิดาลาและเบธเลเฮม12 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา นี่คือมรดกของลูกหลานเซบูลุนตามครอบครัวของพวกเขาเมืองเหล่านี้พร้อมหมู่บ้านของพวกเขา การจับสลากครั้งที่4ออกมาสำหรับยิสาสกาสำหรับลูกหลานยิสาสกาตามครอบครัวของพวกเขา และเขตแดนของพวกเขาไปทางยิสเรเอลและเคสุโลดและชูเนม และฮาฟาราอิมและชิโยนและอนารัต และรักบิดและคิชโยนและเอเบต และเรเมตและเอนกันนิมและเอนฮัดดาและเบตพะเทศ และเขตแดนไปถึงทาโบและชาฮาซิมาและเบตเชเมตและเขตแดนของพวกเขาสิ้นสุดที่ยาเดน16 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา นี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานของยิสาสกาสำหรับครอบครัวของพวกเขาเมืองต่างๆและหมู่บ้านของพวกเขา และสลากที่ 5 ออกมาสำหรับเผ่าลูกหลานของอาเชอร์สำหรับครอบครัวของพวกเขา และเขตแดนของพวกเขาคือเฮลกัตและฮาลีและเบเทนและอักชาฟ และอัลเมเลกและอามัตและมิดอันและไปถึงภูเขาคาเมลทางทิศตะวันตกและลำธารชิฮอลิบนัต และหันไปทางทิศตะวันออกไปยังเบตดากอนและไปถึงเซบูลุนและหุบเขายิปทาเอลแล้วไปทางเหนือผ่านเบตเอเมก และเนอีเอลและออกไปยังคาบูซึ่งอยู่ทางซ้าย และเฮบรอนและเรโฮบอและฮัมโมนและคานาไปจนถึงซิดอนใหญ่ และเขตแดนหันไปยังรามาและไปยังเมืองที่เข้มแข็งโซและเขตแดนหันไปยังโฮซาและสิ้นสุดที่ทะเลจากชายฝั่งไปยังอักซิบ และอุมมาและอาเฟกและเรโฮบอถูกรวมไว้ 22 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา นี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานของอาเชอร์สำหรับครอบครัวของพวกเขาเมืองเหล่านี้พร้อมหมู่บ้านของพวกเขา สลากที่ 6 ออกมาให้แก่ลูกหลานของนัฟทาลีสำหรับลูกหลานของนัฟทาลีสำหรับครอบครัวของพวกเขา และเขตแดนของพวกเขาเริ่มจากเฮเลฟจากต้นเทเรบินในซาอานานิมและอาดามีเนเคฟและยับเนเอลไปจนถึงลักคุมและสิ้นสุดที่ยาเดน และเขตแดนหันไปทางทิศตะวันตกไปยังอัสโนทาโบและออกไปจากที่นั่นไปยังฮุกคอกและไปถึงเซบูลุนทางด้านใต้และอาเชอร์ทางด้านตะวันตกและสิ้นสุดที่ยาฮูดาข้างยาเดนทางทิศตะวันออก และเมืองที่มีป้อมปราการคือซิดดิมเซเออร์และฮัมมาดรักคัตและคินเนเรต และอาดามะและรามาและเฮซอ และเคเดตและเอเดรีและเอ็นเฮซอ และยิโรและมิกดานเอลโฮเรมและเบตอานาตและเบตเชเมต19 เมืองพร้อมหมู่บ้านของพวกเขา นี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานนัฟทาลีตามครอบครัวของพวกเขาคือเมืองต่างๆพร้อมหมู่บ้านของเมืองเหล่านั้น สลากที่ 7 ออกมาสำหรับเผ่าลูกหลานดานตามครอบครัวของพวกเขา และเขตแดนแห่งมรดกของพวกเขาคือทอโซราเอชทาโอและอีเชเมชัก และชาอาลับบินและอายาลอนและยิทลา และเอลอนและทิมนาธาและสมการ และเอลเทกและกิบบาโทนและบาลา และเยฮูดและเบเนอีบราวและกัดริมโมน และเมยารคอนและรักโคนพร้อมเขตแดนหน้ายัฟโฟ และเขตแดนของลูกหลานดานขยายออกไปจากพวกเขาและลูกหลานดานขึ้นไปสู้รบกับเลเชมและยึดเอาไว้ได้และพวกเขาโจมตีด้วยคมดาบและยึดครองและอาศัยอยู่ในนั้นและเรียกว่าเลเชม ดานตามชื่อของดานบิดาของพวกเขา นี่คือมรดกของเผ่าลูกหลานดานตามครอบครัวของพวกเขาคือเมืองเหล่านี้พร้อมหมู่บ้านของเมืองเหล่านั้น และเมื่อพวกเขาแบ่งแผ่นดินเป็นมรดกตามเขตแดนของพวกเขาเสร็จแล้วลูกหลานอิสราเอลได้ให้มรดกแก่ยาฮูชาบุตรชายนูนท่ามกลางพวกเขา ตามพระวจนะของยาฮูอาพวกเขาให้เมืองที่ท่านขอคือทิมนาเซราในแดนเทือกเขาเอฟราอิม และท่านได้สร้างเมืองนั้นและอาศัยอยู่ในนั้น เหล่านี้เป็นมรดกที่เอลาอาซาปุโรหิตและยาฮูชาบุตรชายนูนและหัวหน้าบรรพบุรุษของเผ่าต่างๆของลูกหลานอิสราเอลแบ่งเป็นมรดกด้วยการจับสลากที่ชิโลต่อพระพักตร์ยาฮูอาที่ประตูพลับพลาแห่งการประชุมและพวกเขาแบ่งแผ่นดินเสร็จสิ้น